หากเราจะทำให้ตัว Mikrotik Router กลายเป็น Access Point แบบไม่มีรหัสผ่าน หรือมีรหัสผ่านทำได้อย่างไร วิดีโอคลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมีเทคนิคนะครับเกี่ยวกับการทำตัว Mikrotik Router นะครับให้กลายเป็นตัว Access Point Bridge Mode นะครับซึ่งเราจะสามารถใช้ตัว Mikrotik เนี้ยในการขยายเป็นเครือข่าย Wi-Fi ใช้ในบริเวณของหน่วยงานของเราได้เป็นอย่างดีนะครับ ก่อนที่เราจะรับชมนะครับ จะฝากกด Subscribe กดแชร์ หรือว่ากดสั่นกระดิ่งเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆด้วยนะครับเรามาดูกันเลยนะครับ ก่อนที่เราจะทำการ config กันนะครับ เรามาดูก่อนว่า ตอนนี้เรากำลังจะทำอะไรและเรามีอะไรอยู่บ้างนะครับ ตอนนี้นะครับเรามีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ ขาเข้ามานะครับ โดยวิ่งผ่านทาง ตัว 3BB router ซึ่งเป็น IP ของ Gateway นะครับนะ 192.168.1.1 ครับ แล้วก็ตัว router ของ 3BB เนี่ยก็ทำการแจก IP address นะครับใน Network Class นี้นะครับ เราก็จะใช้สาย LAN เส้นหนึ่งครับ ต่อตรงเข้ามาที่พอร์ต Ether 1 ของตัว Mikrotik Router นะครับ เดี๋ยวเราจะทำเส้นทางนี้ ให้กลายเป็น bridge นะครับ แล้วก็ในพอร์ตที่ 5 นะครับ ก็เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์เครื่องนี้นะครับ เครื่องที่อาจารย์กำลังบรรยายอยู่นะครับ แล้วเราก็จะทำการสร้าง bridge 1ขึ้นมานะครับ โดยการที่ใน bridge 1เนี่ยนะครับ จะมีสมาชิกอยู่ 3 member port ด้วยกันนะครับ ก็คือจะมี Ether 1นะครับ ก็คือพอร์ตนี้ แล้วก็ Ether 5 ก็คือพอร์ตหมายเลข5ครับ แล้วก็ WLAN 1นะครับ ก็คือตัว access point ตรงนี้นะครับ เราจะทำให้มันเป็น bridge นะครับ แล้วก็ การได้รับ IP หรือค่าต่างๆ นั้นจะถูกโยนมาจากตัว 3BB router นะครับ เมื่อเราเข้าใจการทำงานของ สภาพเน็ตเวิร์กปัจจุบันแล้วนะครับ แล้วก็ภารกิจที่เราจะทำในวันนี้แล้วนะครับ เรามาลุยกันเลยครับ โดยการเปิดตัว Winbox นะครับ แล้วก็เราจะทำการ Connect เข้าไปที่ตัว MAC address นะครับของตัว router RB2011 นะครับ ก็คือตัวแดงดำตรงนี้นะครับนะ เรา Connect เข้าไปได้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับเราเตอร์ของอาจารย์เนี่ยเคลียร์ค่าทุกอย่างเลยนะครับ ไม่มี การกำหนดค่าใดๆไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้เราเข้าใจว่ามันมีstep อะไรบ้าง อะไรที่ควร config หรือไม่ควร config นะครับนะ เรามาเริ่มกันเลยครับ เราอันดับแรกเลยเราต้องมาทำการสร้างเป็น bridge ก่อนนะครับ ถ้าใครยังไม่รู้เรื่อง bridge ไม่เป็นไร เดี๋ยวดูในวิดีโอคลิปที่อาจารย์ทำไว้ก่อนหน้านี้นะครับ เพื่อท่านจะได้เข้าใจว่าเราทำ bridge ไปเพื่ออะไรนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ให้เรามาที่ตัว bridge เมนูนะครับ มาที่เมนู bridge ที่ด้านล่างนะครับ กดเครื่องหมายบวกครับ ให้เราทำการสร้าง bridge 1ขึ้นมาอาจจะใช้ชื่อนี้หรืออาจจะเปลี่ยนชื่อก็ได้ครับ ในที่นี้ขอใช้ชื่อที่เป็น default เลยนะครับ apply โอเค นะครับ เมื่อเราสร้าง bridge 1เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะลองสาธิตเป็นขั้นเป็นตอนให้เราดูว่าสร้างแล้วเนี่ยเหมือนเรากำลังจะเชื่อมตรงนี้แล้วหรือเปล่านะ ตรงนี้ก็คือเราสร้าง bridge ขึ้นมาก่อนนะครับ ใน bridge เนี่ยเราก็จะมาดูว่าใน bridge นั้นประกอบไปด้วยสมาชิก หรือว่า port member อะไรบ้าง port member ของเราตรงนี้ก็คือ ether 1 ether 5 แล้วก็ WLAN 1 ครับ ให้เราเพิ่มนะครับ เพิ่ม interface ether 1 นะครับ อยู่เป็น member ของ bridge 1 apply โอเคครับ เพิ่มเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะลองทดสอบให้ดูนะครับ เมื่อเราเพิ่มแล้ว เราสามารถ ping ออกไปข้างนอกได้เลยไหม ไม่ได้ นะครับ เราไม่สามารถทำได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นแค่การสร้าง bridge แล้วก็การกำหนด Member Port เข้าไปในตัว bridge นะครับ ดังนั้นเนี่ย เราอยากให้มันออกไปข้างนอกได้ ออกผ่านทางอินเทอร์เน็ตผ่านทางเราเตอร์ 3BB ได้ เราจะต้องมาที่ตัวเมนู แล้วก็มากำหนดในเรื่องของ DHCP Client ครับ เราจะต้องรับการแจก IP address มาจากตัว 3BB router ก่อนนะครับเข้ามาเลยครับ เราก็บอกว่า DHCP Client นะครับ บวกครับ บอกว่าตัวที่จะรับการแจก DHCP เนี่ยนะครับ เราจะกำหนดไปให้ที่ bridge 1นะครับ ไปให้เป็น interface หลักเลยนะครับ เพราะว่าเวลาแจกเนี่ยมันจะวิ่งเข้ามาที่ bridge 1แล้ว bridge 1มี member อะไรบ้าง ether 1 ether 5 WLAN 1เนี่ย มันจะได้รับทั้งหมดเลยนะครับกำหนดเป็น bridge 1ครับ apply โอเค นะครับเมื่อเรากำหนดแล้วนะครับ ตรงนี้มันยังไม่ทำงานนะ มันยังเป็นสีเทาอยู่ คลิกที่ ชื่อ bridge 1 หนึ่งครั้งครับ ติ๊กเครื่องหมายถูก รอสักครู่หนึ่งครับ เราจะได้รับ IP address จากตัว 3BB router ซึ่งแจกมาให้เราอยู่ในคลาส 192.168.1.x นะครับ เราได้เบอร์ 93 มา ตอนนี้ bridge 1ได้รับ IP address แล้วนะครับ เราลอง ping ดูอีกครั้งหนึ่งนะ โอเคครับ ออกไปข้างนอกได้โดยใช้ IP กด Ctrl C ครับ ลอง ping โดยชื่อออกไปดูว่าถ้าเป็นชื่อล่ะได้ไหม เป็นชื่อก็ผ่านเช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้ก็คือเราสามารถทำให้ bridge ของเราเนี่ยเชื่อมต่อกับตัว network หลักก็คือ 3BB router ตรงนี้ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ จากตรงนี้นะครับ เรามาลองดูซิว่าแล้วไอ้เจ้าเครื่อง PC เครื่องนี้ครับ มันออกไปข้างนอกได้หรือยัง ลองเดาครับ ไม่น่าจะได้ใช่ไหมครับ เพราะเรายังไม่ได้มีการกำหนดอะไรให้พอร์ตหมายเลข 5 เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องดึงมันเข้ามาเป็นใน member 1ของตัว bridge 1ก่อนนะครับ นะ ลองดูครับ กลับมาที่ bridge ครับ ในเมนูพอร์ตนะ เราเพิ่มพอร์ตครับ เพิ่ม ether 5 นะครับ แล้วก็ apply โอเค นะครับ จากนั้น เราเตอร์อาจจะมีการหลุด ไปบ้างนะครับ เพราะว่ามันจะมีการ refresh ตัวเราเตอร์ใหม่นะครับ ดังนั้นเนี่ยจะทำให้ connection ที่มีการเชื่อมต่ออยู่ก็คือ PC เครื่องนี้หลุดไป เรารออีกครู่หนึ่งครับ แล้วเดี๋ยวเราจะสามารถ connect ตัวเราเตอร์ได้อีกครั้งหนึ่ง reconnect เข้าไป นะครับ เมื่อ ether 5 เป็น member 1 ซึ่งอยู่ใน bridge 1 แล้ว นะครับ ลอง ping ดู ยัง ping ไม่ได้นะครับ มาแล้วเห็นไหมครับ DHCP เริ่มแจกมาให้ละนะครับ ตรงนี้นะครับ ลอง ping ดูใหม่นะ ได้แล้วครับ เพราะว่า DHCP จะมีการ delay นิดนึงในการแจก IP address นะครับ ตอนนี้เครื่องของเรานะครับ ทั้ง 2 เครื่องนะครับโทษทีครับ ทั้ง 2 ส่วนเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Ether 1 Ether 5 ตอนนี้ออกเน็ตได้เรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูกันต่อครับ เดี๋ยวลองดูในส่วนของการเรียกเว็บต่างๆ ทุกอย่างสมบูรณ์ดีไหมนะครับ โอเคครับ ทุกอย่างสมบูรณ์ดีนะครับ คราวนี้ได้2 member ละ เหลือตัวที่ 3 ครับ ก็คือเราต้องจัดการตัว WLAN 1 เนี่ยนะครับ ให้มาเป็น member ของตัว bridge ด้วยนะครับทำอย่างไรนะครับ มาดูกันครับ มาดูที่ interface ก่อน นะครับ เราเห็นได้ว่าค่า default ของตัว router mikrotik นั้น จะกำหนดไปให้ตัว WLAN 1 นั้นไม่มีการใช้งานนะครับ ก็ให้เรามาที่ interface นะครับ เมนู interface นะ มา คลิกที่ตัว WLAN 1 ครับ ติ๊กเครื่องหมายถูก เพื่อให้ตัว WLAN 1 เนี่ย หรือว่า Wi-Fi เนี่ยทำงานนะครับ ตอนนี้ ตัว interface ก็ถูก ทำให้ set up ให้ทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้ เมื่อถูก set up ให้ทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ กลับมาที่ bridge นะครับ กลับมาที่ bridge เลย นะครับ มาที่พอร์ตเครื่องหมายบวกครับ เพิ่ม member ครับ WLAN 1 นะครับ ให้อยู่ใน bridge 1 นะครับ apply โอเค นะครับ ตอนนี้คือเรามี member port ทั้ง 3 อันอยู่ใน bridge 1 เรียบร้อยแล้วนะครับ ในการ set up ตัว bridge ก็จะมีอยู่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของการกำหนด detail ย่อยในตัว Wi-Fi ของเรานิดนึงนะครับ มาที่เมนู Wi-Fi นะครับ Interface Wi-Fi ก็ WLAN 1 นะครับ ก็ ใช้งานได้แล้วนะครับ ให้เราคลิก double click เข้าไป นะครับ สิ่งที่เราจะต้องมากำหนดค่านะครับ ก็คือ ตรงนี้ครับ ตรงนี้นะครับ โหมดนะ โหมดเดิมทีจะเป็นโหมด Station ครับ ให้เราปรับมาเป็น AP Bridge นะครับ โหมด AP Bridge คืออะไร โหมด AP Bridge ก็คือมันจะทำการทำให้ตัว Wi-Fi ของเราเนี่ยนะครับ ไม่ใช่โหมด Station คือโหมด Station คือไปเกาะเฉยๆ แต่ถ้าเป็น AP Bridge ก็คือมันจะแปลงตัวนี้ให้กลายเป็น Access Point แล้วก็ให้ทำการเชื่อม เป็น bridge นะครับ เข้าหา Network หลักที่เราระบุไว้นะครับ จุดประสงค์เราต้องการทำแบบนี้นะครับ โอเค เปลี่ยนโหมดตรงนี้ครับ 2 ตัว SSID หมายความว่าชื่ออะไร เวลาที่เราใช้มือถือในการสแกนหาเนี่ย มันจะปรากฏชื่อนั้นนะครับ เรากำหนดเป็นชื่อ mikrotik นะครับ เป็น AP แบบนี้ ก็ได้นะครับนะ แบบนี้ครับ แล้วเราก็ apply นะครับดูในจุดอื่นนิดนึงครับ อันนี้เป็นการ setup แบบง่ายนะครับ ก็คือ มันจะมีการปล่อย ชื่อ mikrotik AP ออกมานะครับ เมื่อมีมือถือมาเกาะแล้วปุ๊บ ก็จะเชื่อมต่อแล้วก็แจก DHCP จากเครือข่ายหลักมาให้เรา แล้วก็สามารถออกเน็ตได้เลยโดยที่ไม่มีรหัสผ่าน อันนี้คือวิธีการแรกนะครับ กำหนดอยู่ 2 ที่นะครับ apply โอเค นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นวิธีการแรกนะครับในการ setup นะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้มือถือในการสแกนนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตสแกนให้ดูอาจจะไม่ได้สาธิตบนหน้าจอให้ดูนะครับ ขอเวลาสแกนนิดนึงนะครับ โอเค mikrotik AP ขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วเราก็สามารถเชื่อมต่อได้แบบชิลๆนะครับ โดยที่ไม่มีรหัสผ่านเลยนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อได้นะครับ เดี๋ยวท่านมีโอกาสก็ค่อยลองดูนะครับ อันนี้เป็นวิธีการแรกนะครับ ตัว mikrotik ของเราก็สามารถทำหน้าที่เป็น AP Bridge แล้วก็สามารถกระจาย สัญญาณอินเทอร์เน็ตให้กับเครื่องลูกข่ายที่เป็นมือถือได้เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยที่ไม่มีรหัสผ่านนะครับ คราวนี้ หลายท่านบอกว่า แล้วถ้าผมอยากทำให้การกระจายสัญญาณ Wi-Fi ในพื้นที่นั้นเนี่ย user จะต้องใส่รหัสผ่านก่อนเล่นเนี่ย สามารถทำได้ไหม ทำได้ครับนะครับ มาดูตรงนี้ครับ เพิ่มเติมอีกนิดนึงครับ ในเมนูของ Wireless นะครับ ตอนนี้ให้เรามาที่ตัว Security Profile นะครับ ให้เราสร้างโปรไฟล์เกี่ยวกับ Security ขึ้นมาใหม่นะครับ กดเครื่องหมายบวกครับ ตั้งชื่อว่า MK 01เหลือชื่ออะไรก็ได้นะครับ เราก็ระบุขึ้นมาครับ โหมดในการใช้งานเป็น Dynamic Key นะครับ ให้เราติ๊กที่ WPA WPA 2 นะครับ แล้วก็ติ๊กที่ TKIP ด้วยทั้ง 2 ตัวนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ ให้เราใส่รหัสผ่านที่เราต้องการเข้าไปนะครับ ว่า User จะต้องกรอกรหัสผ่านตรงนี้ก่อนที่จะสามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตได้ รหัสผ่านนี้มีจำนวนอย่างต่ำ 8 ตัวนะครับ เราก็ใส่เข้าไป นะครับ เสร็จแล้วก็ apply แล้วก็โอเค นะครับ อันนี้เป็นการกำหนด security profile นะ ยังไม่ได้มีการเอาค่านี้ ไปใช้งาน กำหนดไว้ก่อน กลับมาที่ตัว Wi-Fi interface ครับ คลิกที่ WLAN 1 นะครับ ตรงมันอยู่ตรงนี้ครับ security profile ให้เราคลิกเป็น MK01 ครับ แล้วก็ apply โอเค เพียงเท่านี้ครับ เวลามือถือ เวลาที่เขาสแกนเจอตัว access point ของเราแล้วนะครับ มันก็จะให้มีขึ้น dialog ให้ถาม user โทษทีครับ ให้ใส่รหัสผ่านนะครับ ใส่ถูกถึงจะใช้งานได้นะครับนะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคเพิ่มเติมที่เราสามารถที่จะเอาไปทดลองแล้วก็ฝึกปฏิบัติได้เลยนะครับ ใน lab ของอาจารย์ก็จะมีเพียงเท่านี้ครับ แล้วก็ในส่วนท้ายขออนุญาตเสริมเกี่ยวกับความรู้ของตัว Wi-Fi ใน mikrotik นิดนึงครับ มันเป็นความรู้ที่อยากให้เรารู้นะครับทำยังไงตัว Wi-Fi ของเราถึงจะ มีความเสถียรภาพนะครับ ขออนุญาตอ้างอิง เอกสารของตัว mikrotik นะครับ สักครู่ครับ นะครับ ตัว Wi-Fi ของตัว mikrotik นะครับ ก็จะรองรับทั้งมาตรฐานที่เป็น 2.4 แล้วก็5 กิกนะครับ 2.4 เราก็คุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับ ตามมาตรฐาน 802.11 BGN นะครับ ถ้าเป็น 5 กิกก็จะเป็น 802.11 ANAC AC ก็คือ Wi-Fi 5 นะครับ มาตรฐานที่ 5 นั่นเองนะครับ จุดที่ ตรงนี้พวกเราน่าจะพอทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าในแต่ละมาตรฐานของ IEEE นั้น มันจะรองรับ speed ความเร็วที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจนะครับ ถ้าเราใช้ปัจจุบันเนี่ย เรายังใช้ตัว 802.11 AC อยู่เลยนะครับ ก็เพิ่งประกาศขายในเมืองไทยได้ไม่นานนะครับ ก็ให้ความเร็วสูงสุดถึงประมาณ 1,300 เมกนะครับ ต่อวินาทีนะครับ แล้วก็ตัวเราเตอร์ mikrotik นั้นแต่ละรุ่นก็จะมีมาตรฐานแตกต่างกันนะครับ คราวนี้มีจุดนี้ครับที่น่าสนใจซึ่งจะเป็นประโยชน์มากสำหรับคนที่เพิ่งศึกษา หรือว่าทำงานกับ Wi-Fi นะครับ โดยมาตรฐานนะครับตัว Wi-Fi เนี่ยนะครับมันก็จะมี Channel ในการให้บริการนะครับอยู่ประมาณ 13 Channel นะครับ แล้วก็ที่ความถี่ 22 เมกะเฮิรตซ์นะครับ ตรงนี้อาจารย์อยากอธิบายอะไรนะครับ Channel ที่ให้บริการตรงนี้นะครับหลายท่านที่เป็นมือใหม่เนี่ยอาจจะมีความเข้าใจว่า เราอยากกำหนด Access Point หรือว่า Mikrotik เนี่ยเป็นช่องไหนก็ได้ นะครับอันนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าท่านไม่รู้เรื่องนี้ไม่รู้สิ่งที่อาจารย์จะพูดเนี่ยนะครับมันจะทำให้การติดตั้ง Access Point ของท่านเนี่ยมันไม่สมบูรณ์มันอาจจะเกิดเหตุการณ์คือติดติดดับดับเดี๋ยวติดเดี๋ยวดับเดี๋ยวติดเดี๋ยวดับเพราะว่าช่องความถี่มันซ้อนทับกัน แล้วเขากำหนดอย่างไรนะครับทำให้ตัว คลื่นความถี่มันไม่ซ้อนทับกันและสามารถใช้งานได้อย่าง smooth นะครับหลักการนี้เอาไปใช้ได้กับการใช้งาน Mikrotik หรือการติดตั้ง Access Point ทั่วๆไปนะครับตัวอย่างเช่น นะครับถ้าเราใช้คลื่นความถี่ช่องที่1นะหมายความว่าถ้าเราเอา Access Point ไปกำหนดค่าว่า Access Point นี้ให้ใช้ความถี่ช่องที่1นะครับ เราก็กำหนดไป แต่ Access Point ตัวถัดไป นะจะต้องเป็นช่องที่6ครับ นะครับท่านจะต้องกำหนดความถี่เป็นช่องที่6 1 6 แล้วก็ตัวถัดไปอีกก็จะเป็นช่อง 11 นะครับ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นครับเพราะเราจะเห็นได้ว่าในช่องที่ 1 นั้นมันกินความถี่มาถึงประมาณเนี่ยฮะ 2.422 นะครับ ช่องที่ 5 ถ้าเรากำหนดเป็นช่องที่ 5 นะครับเห็นไหมครับมันจะไปซ้อนทับ ในคลื่นความถี่ของช่องที่ 1 เราเลยใช้ช่องที่ 5 ไม่ได้ 4 ก็ยิ่งไม่ได้ครับเพราะมันกินเข้ามาในนี้อีก 3 ล่ะ 3 ก็กินเข้ามาอีกถ้าเราทำแบบนี้มันจะทำให้ access point 2 ตัวนั้นครับเดี๋ยวติดเดี๋ยวดับเดี๋ยวติดเดี๋ยวดับโอเคไหมครับนะดังนั้นเนี่ยช่องความถี่ถัดไปที่เราสามารถใช้งานได้ก็คือช่องความถี่ที่ 6 ครับ 2.437 ครับสังเกตว่ามันไม่ได้อยู่ในเรนจ์เดียวกันของช่องความถี่ที่ 1 ครับเลยช่องถัดไปที่เหมาะสมคือช่องที่ 6 นะ แล้วก็ตัว access point ตัวที่ 3 ครับถ้าท่านจะใช้ในบริเวณนั้นนะครับ ท่านจะต้องใช้ ช่อง 11 ครับเพราะว่าช่อง 11 นั้นมีเรนจ์ความถี่ที่อยู่นอกเหนือช่อง 6 นะครับมันจะไม่ชนกันนะครับนะแบบนี้ใช้งานได้ครับถ้าเราดูย้อนมาดูที่ช่อง 10 เห็นไหมครับว่ามันมีการเหลื่อมซ้อนทับกันของคลื่นความถี่จะทำให้สัญญาณติดๆดับๆเช่นเดียวกันนะครับนั่นหมายความว่าในชุดแรกที่ท่านสามารถใช้ตัว ขึ้น Channel เนี่ยไปกำหนดให้ access point ใน 3 ตัวในเครือข่ายตรงนั้นได้นะครับเราก็จะใช้ช่องที่ 1 ครับ 6 แล้วก็ 11 มันค่อนข้างที่จะเป็นสูตรในการใช้ของคนที่ set access point ทั่วๆไปนะครับ คราวนี้เราบอกว่าแล้วถ้าผมไม่ชอบ 1 6 11 เนี่ย ผมสามารถใช้ช่องความถี่อื่นได้ไหม ก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันครับ เช่น ถ้าท่านเริ่มด้วยช่อง 2 นะครับ ช่อง 2 มันมาจบที่นี่ใช่ไหมครับ ช่องที่ถัดไปท่านจะใช้ได้ก็คือตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ มันก็คือช่อง 7 เพราะว่ามันอยู่นอกความถี่ของช่องที่ 2 นะครับ 7 มาจบที่ตรงนี้ครับ บริเวณ 9 นะครับ 10 ใช้ไม่ได้ครับ ต้องมาใช้ เดี๋ยวนะครับ 7 โอเค 7 มาตกตรงนี้นะครับ คราวนี้เราก็จะใช้ตัวต่อไปก็คือตัวที่ 12 ครับ เพราะ 12 อยู่นอก 7ถูกต้องครับ 12 อยู่นอก 7 เราก็สามารถใช้งานได้นะ เราจะบวก 1 ไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้เป็นหลักการของการใช้คลื่นความถี่ที่อยากจะแนะนำให้ทุกท่านทราบนะครับ หลายท่านอาจจะมองว่าแล้วถ้าเราใช้ 1 6 11 นะครับ แล้วเราอยาก มีเยอะเราก็กำหนดติดตั้งมากกว่า 3 จุดทำยังไงนะครับ ก็คือเมื่อเราใช้ 1 6 11 ครบหมดแล้วใช่ไหมครับ อย่างเช่นกรณีนี้นะครับ พื้นที่นี้ครอบคลุมช่องที่ 1 พื้นที่นี้ครอบคลุมช่อง 6 นะครับ แสดงว่าในพื้นที่ตรงนี้ที่ยังว่างอยู่ ท่านสามารถเอา 11 มาใส่ได้นะครับ จินตนาการตามอาจารย์นะครับ ตรงนี้เป็น 11 นะครับ ตรงนี้เป็น 6 ละ ถ้าท่านอยากเอามาขยายบริเวณแถวนี้ ท่านก็ต้องเอาช่องความถี่1ครับ เพื่อไม่ให้มันซ้อนทับมาใส่บริเวณแถวนี้นะครับ มันเหมือนหลักการเหมือน cellular เครือข่ายมือถือแบบ cellular หลักการเดียวกันนะครับ ถ้าในต่างประเทศนะครับUSA ใช้ 11 ช่องนะครับ เราใช้มาตรฐานของ USA นะครับ ถ้าในญี่ปุ่นก็จะมีถึง 14 ช่อง เป็นประเทศเดียวที่ใช้ความถี่ที่เยอะกว่าชาวบ้านเขานะครับโอเคครับ นี่ก็เป็นความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับการกำหนด Wi-Fi ที่อาจารย์อยากให้ทุกท่านรู้นะครับ มันจะเป็นประโยชน์ครับในการที่ท่านเอา Mikrotik หรือเอาไป Access Point ยี่ห้ออื่นเอาไปติดตั้งในหน่วยงานของท่าน จะได้ใช้งานได้อย่างราบรื่นนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ แล้วก็หวังว่าวิดีโอคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่าน ฝากกดไลค์ Subscribe สั่นกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดวิดีโอคลิปความรู้ดีๆถัดไป ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ